ตัวต่อไปดอเด็กสีอะไรดีคะ
สี นี่เนี่ยพัดจันทร์นะ
วันนี้กันบ้านคือตัวดอเด็กค่ะ ระบายสีก่อนละคะ
อ๋อดอเด็กเป็น สีเหลือง
สีเหลือง เขียนอีกตัวหนึ่งสิคะ เขียนยังไม่ครบเลยค่ะ ดอเด็กตัวเล็กอะ
เผ็ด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 มาก
อ๋อ ดาวสีอะไรลูก ดาวสีอะไรคะ ดาวสีแดง ดาวอยู่ไหนอะ ดาวอยู่บนไหนคะ
บน
บนท้องฟ้า
ท้องฟ้า
เราเห็นตอนไหน ตอนกลางคืน
ตอนเช้ามีพระจันทร์
ตอนกลางคืนมีพระจันทร์น่ะ แล้วก็มีดาว อือหือ
แม่ อะไรตึ้ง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 อ่ะ
ลมพัด